ก็
รางวัลบอลก่อนก็ได้ค่ะ
อ่ะ นะครับ
ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจที่สุดเลยค่ะ เพราะในชีวิตก็ไม่เคยคิดว่าจะมาได้รับรางวัล ตรงนี้ ดีใจมากๆไม่รู้จะพูดอะไร <laughs> พูดไม่ออก
ค่ะอันนี้บอลนะคะเป็นไงบ้างกับรางวัล
ก็ ดีใจเหมือนกันครับเพราะว่า เหมือนเพิ่งเคยทำภาพยนตร์เรื่องแรกเหมือนกันแล้วก็เหมือนความรู้สึกก็คงไม่ต่างกับ อาม่าเหมือนกันอะไรเงี้ยครับก็รู้สึกดีใจแล้วก็ตื้นตันมากครับที่แบบเหมือน ผู้คนหรือว่าแบบประชาชนทุกคนชื่นชอบกับภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ
มาถึงอาม่าก่อนตอนนี้คือหลานม่าแบบว่าไปไกลมากที่จีนก็คือแบบหลายคนชื่นชมมากเป็นยังไงบ้าง
ก็ดีใจค่ะที่มีหลานเยอะ
อืม
ได้หลานมาอีกมากเลย แล้วทุกเป็นหลานที่น่ารักทุกคน ไม่ว่าจะประเทศไหน ก็เป็นหลานเราได้
feedback หลายคนก็คือแบบว่าชื่นชมมากอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันเหมือนใกล้เคียงกับชีวิตจริงที่แต่ละคน
ค่ะ เหมือนชีวิต คือหนังเรื่องนี้ดูแล้วจริงๆแล้วเหมือนชีวิตของทุกคนนะคะ เพราะทุกคนเกิดมาก็ต้องมีปู่ย่าตายายพ่อแม่ พี่น้อง ซึ่ง ใน อยู่ตรงเนี้ยต้องพบต้องเจอ แต่จะคนไหนจะเรียกว่าถ้าปู่ย่าตายายเป็นคนเลี้ยง ก็จะมีความรู้สึกที่ผูกพัน มากกว่า แต่ส่วนมากก็จะรัก ตายายปู่ย่าเหมือนกัน ก็เลยอยากจะให้ทุกคนที่ดูหนังเรื่องนี้ กลับไป ถ้ามีเวลาถ้าคุณปู่คุณย่าอยู่ ก็อยากจะให้กลับไปดูแลท่านบ้าง คนแก่ก็ไม่ต้องการอะไรมาก ต้องการอย่างเดียว ความรักจากลูกๆหลานๆเท่านั้น
อันนี้ในฐานะของผู้ผลิต
อะไรนะครับ
ในฐานะของผู้กับผู้ผลิตเองยังไงบ้างเป็นยังไงบ้าง
ก็ ดีใจคิดว่าแบบเดี๋ยวจะรีบไปบอกทีมงานว่าแบบได้รางวัลแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็เดี๋ยวจะบอกในกลุ่มเจฟอิงฟ้าน้องเก่งอะไรเงี้ยเออเพราะว่าทุกคนเขาก็แบบตื่นเต้นก็น้องๆนักแสดงทุกคนทีมงานทุกคนก็จะเหมือนระหว่างทางของภาพยนตร์ก็จะพยายามเช็คว่าเฮ้ยมีคนดูไหมรายได้เป็นยังไง แบบมีใครชื่นชอบไหมแล้ววันนี้ก็ได้รางวัลด้วยอะไรเงี้ยก็ดีใจครับ
เรียกได้ว่าแบบ แค่ตอนนี้เหมือนน่าจะแทบจะเป็นรางวัลแรกของวันนี้เลยป่ะน่าจะต้องมีต่อๆไปหรือเปล่า
สาธุครับ
<laughs> เพราะว่าตอนนี้คือในแบบว่าต้องบอกว่าใครไม่ดูถือว่าเอามากเลยนะทั้งหลานมาทั้งวิมานหนามเนี่ยค่ะ
ใช่ก็หลานม่าก็มีใน Netflix แล้วก็วิมานหนามก็ยังอยู่ในโรงภาพยนตร์ก็ฝากดูด้วยครับ
เราจะไปถึงไหนกันนะความตั้งใจของเราฝันให้ไกลของเรา
ก็จริงๆอยากให้คนดูเยอะๆนะครับแบบไปให้ไกลที่สุดอย่างล่าสุดเหมือนอาทิตย์ที่แล้วเพิ่งกลับมาจากโตลอนโตมาแล้วก็แบบฝรั่งทุกคนก็แบบตื่นเต้นมากในโรงหนังทุกคนก็แบบวู้ว้าววู้ว้าวกับฉากที่แบบคนชอบกันอะไรเงี้ยก็อยากให้มันไปได้ไกลๆครับ
เรียกได้ว่ามันก็เป็นการเปิด แบบมุมมองของภาพยนตร์ไทยหลายๆอย่างให้คนได้เห็น เราในฐานะแบบว่าทั้งแบบ เป็นเรื่องอยู่ในเป็นทั้งผู้กำกับเป็นทุกๆอย่างอะไรเงี้ยมันรู้สึกยังไงบ้าง
อืม อืมครับก็จริงๆอ่ะบอส โตมากับการที่แบบรักภาพยนตร์ไทยมากแล้วก็ชื่นชอบกับการดูหนังไทยมาตลอดแล้วก็พอวันนี้มีโอกาสได้ทำหนังไทยก็ รู้สึกดีใจนะครับที่หนึ่งคือเราได้ทำภาพยนตร์ไทยสองคือได้ทำประเด็นในสิ่งที่เราชอบแล้วก็มีเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายสมรสเท่าเทียมเกี่ยวกับประเด็นต่างๆที่เราชื่นชอบอะไรเงี้ยก็จริงๆแล้วในตั้งแต่จุดเริ่มต้นที่ทำก็พยายามทำจากสิ่งที่ตัวเองชอบอะไรเงี้ยจนวันนี้หนังมันมีอยู่ในระดับที่แบบ คนต่างประเทศก็ชื่นชอบอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วถ้าในอนาคตอะไรเงี้ยก็อยากจะให้หนังไทยมันไปได้ไกลๆแล้วก็อยากจะช่วยกันส่งเสริมตรงนี้อะไรเงี้ยครับ
เรียกได้ว่าดังขนาดนี้เดี๋ยวจะตามหลานม่าไปติดๆเลยหรือเปล่า
หวังว่านะครับจะตามไปด้วย
เดี๋ยวอาม่าจะจูงมือไป
เอาจงมือไป
เอามาเป็นคุณมือมาหนาวไปเหรอคะ
ไป
ได้
ให้ถึงที่ที่อาม่าไปทุกที่
อ๋อค่ะสุดท้ายแล้วก็คือให้ฝากขอบคุณแฟนๆหน่อยค่ะที่แบบว่าสนับสนุน
ขอบคุณครับ
ทั้งตัวภาพยนตร์ทั้งตัวนักแสดงทั้งทุกอย่าง เริ่มจากอาม่าก่อน
ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ได้ให้การสนับสนุน ไปดูหนังเรื่องหลานม่าแล้วก็ รักอาม่า ไปที่ไหนก็มีแต่คนเรียกอาม่าอาม่าไม่ว่าใครก็ ดีใจค่ะขอให้ ทุกคนที่ดูก็ มีแต่ความสุขนะคะ
ครับก็ฝากภาพยนตร์วิมานหนามด้วยนะครับตอนนี้ก็ยังอยู่ในโรงภาพยนตร์ก็หนังมันก็มีความเข้มข้นมีหลายรสชาติที่มันเหมือนไม่ค่อยได้เห็นในภาพยนตร์ไทยอะไรเงี้ยก็ยังติดตามได้อยู่ก็ฝากด้วยครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
เก่งมากค่ะ